เยอรมนีทนไม่ไหวใช่ไหมต้องก่อสงครามมาอีกครั้งหนึ่งคือสงครามโลกครั้งที่2แต่ว่ามันก็ไม่ได้อะตัวเองเป็นคนก่อสงครามต้องเสียอะไรบางอย่างอันนั้นน่ะคือพลาดมากมันอยู่ไกลมากกว่าจะมาถึงก็เหนื่อยญี่ปุ่นต้องทำอะไรเลยถล่มแม่งสุดท้ายก็ชนะ ทำให้ทั่วโลกรู้จักเจแปน เคยรู้ไหมว่า สงครามโลกครั้งที่1ที่เยอรมันเป็นฝ่ายมหาอำนาจกลางเยอรมนีแพ้ ซึ่งเยอรมนีต้องเสียค่าปฏิกรรมสงครามมหาศาลถ้าเราจำไม่ผิดนะว่าเป็นหมื่นล้านดอลลาร์แล้วดอกเบี้ยอีกนะแล้วแบบถูกรุมกินโต๊ะหนักมากเบลเยียมกับฝรั่งเศสก็จะมาเอาฐานต้องจ่ายเงินให้กับคนนู้นต้องจ่ายเงินให้คนนี้จนเยอรมนีทนไม่ไหวใช่ไหมต้องก่อสงครามมาอีกครั้งหนึ่งคือสงครามโลกครั้งที่2ถ้าเราไปค้นดูนะว่าถ้าเยอรมนีไม่ก่อสงครามโลกอีกครั้งหนึ่งเยอรมันจะต้องเสียเงินจ่ายเงินค่าปฏิกรรมสงครามโลกครั้งที่1ถึงปี 2015 เลยนะโหโคตรยาวอ่ะ ดังนั้นแบบมันไม่เป็นผลดี อะไรกับการไปเก็บเงินเยอรมัน แต่ว่ามันก็ไม่ได้อะตัวเองเป็นคนก่อสงครามต้องเสียอะไรบางอย่างนั่นแหละเลยทำให้ฝรั่งเศสอังกฤษโซเวียตแล้วก็อเมริกาเข้ามาหาผลประโยชน์ตอนที่เยอรมันแพ้สงคราม ตอนปี 1945 นั่นแหละ The Last Month of the War เนี่ย 1945 เป็นปีที่สงครามยุติการยอมแพ้สงครามนั้นคืออิตาลียอมแพ้ไปก่อนตามด้วยเยอรมันแล้วก็ญี่ปุ่น สาเหตุที่ญี่ปุ่นยอมแพ้ทีหลังคือญี่ปุ่นยังไหวอยู่แต่การเดินเกมของญี่ปุ่นพังตรงที่ไปโจมตีอ่าวเพิร์ลฮาร์เบอร์ที่ฮาวายอันนั้นน่ะคือพลาดมากคือจริงๆอเมริกาก็ หมั่นไส้ญี่ปุ่นอยู่แล้ว แต่ก็ยังไม่ได้ทำอะไรญี่ปุ่นมากนะจนญี่ปุ่น ไปถล่มเพิร์ลฮาร์เบอร์ไปหาหนังดูได้แบบไม่แจ้งเตือนล่วงหน้าจู่ๆก็มีกองทัพญี่ปุ่นเข้าไปถล่มกองทัพเรือของอเมริกาที่ฮาวายทหารอเมริกาต้องแบบเป็นบ้าวิ่งกันจนสุดท้ายแล้วก็พังทำให้อเมริกานั้นน่ะ โจมตีญี่ปุ่นมันจะมีวิดีโอด้วยนะว่าประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาประกาศสงครามกับญี่ปุ่นทันทีทำให้อเมริกานั้นถล่มญี่ปุ่นคือญี่ปุ่นอยากจะได้เกาะทุกเกาะบนมหาสมุทรแปซิฟิกอยากจะครอบครองเอเชียอย่างตัวอย่างเช่นเกาหลีอย่างเงี้ยญี่ปุ่นได้เกาหลีไปแล้วนะจีนตะวันออกปักกิ่งแมนจูกวงไต้หวันฟิลิปปินส์ไทยก็โดนแบบเขาด้วยแต่ว่ามันไม่ถึงขั้นกลายเป็นอาณานิคมก็แค่แบบว่าเราถูกปืนจ่อกระบาลแล้วก็ต้องไปอยู่ฝั่งเดียวกับญี่ปุ่นจริงๆก็คิดว่าไทยก็คงแบบว่าไม่ได้อยากมันถึงเวลาแล้วที่จะต้องไปอย่างนี้ออกปะเขาเอาปืนมาจ่อกระบาลยังไงก็ต้องยอมอ่ะเวลานั้นมันไม่มีทางเลือกสาเหตุที่ญี่ปุ่นมีอำนาจเพราะว่าญี่ปุ่นมีการปฏิรูปเมจิ ปฏิรูปเนาะใช้คำว่าปฏิรูปเมจิทำให้ญี่ปุ่นกลายเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว กลายเป็นประเทศอุตสาหกรรมดังนั้นเห็นมาว่าประเทศที่จะเจริญได้ต้องเจริญด้วยอุตสาหกรรมอย่างเช่นอังกฤษมีการปฏิวัติอุตสาหกรรมชาติแรกในทวีปยุโรปทำให้อังกฤษเจริญเลยแล้วก็ตามมาด้วยเบลเยียมแล้วก็เยอรมันเลยครับเนี่ยก็ตามเขาหมด จนในเอเชียมีญี่ปุ่นและสาเหตุที่ทำให้ญี่ปุ่นแบบมั่นขึ้นมาอีกทีนึงก็คือการชนะสงครามรัสเซียญี่ปุ่นครั้งที่2ซึ่ง อันเนี้ยญี่ปุ่นเป็นต่อญี่ปุ่นอยู่เฉยๆแต่ว่า พระเจ้าซาร์นิโคลัสที่2ส่งกองทัพเรือมาอ้อมทวีปมากว่าจะมาถึงก็เหนื่อยตายแล้วมาที่วลาดิวอสต็อกอย่างเงี้ย ซึ่งมันอยู่ในรัสเซียตะวันออกมันอยู่ไกลมากกว่าจะมาถึงก็เหนื่อยญี่ปุ่นต้องทำอะไรเลยถล่มแม่งสุดท้ายก็ชนะ ทำให้ทั่วโลกรู้จัก Japan เป็นประเทศที่ไม่เจริญเป็นประเทศปิดด้วยนะแบบค้าขายอยู่แค่กับจีนกับฮอลันดาก็คือเนเธอร์แลนด์แค่นั้นแหละ ไม่ค้าขายกับใครเลยจนวันนั้นก็เป็นที่รู้จักของโลกขึ้นมาญี่ปุ่นก็ พอปฏิวัติอุตสาหกรรมใช่ไหมมีสินค้ามากมายแต่ไม่มีตลาดให้ขายดังนั้นศัตรูตัวจริงคืออังกฤษเพราะต้องการขายของเนี่ยแหละจ้ะอินเดียก็กลายเป็นของอังกฤษ ปากีสถานของอังกฤษฮ่องกงของอังกฤษตัวเองไม่มีสินค้าแต่ขายไม่ได้อะที่ฮอลันดาอินโดนีเซียปัตตาเวียอย่างเงี้ยกลายเป็นของเนเธอร์แลนด์แต่เราก็เลยเคยหาคำตอบอยู่นะว่ากองทัพญี่ปุ่นนะเคยเข้าไปถึงทวีปยุโรปไหมนี่คิดว่าน่าจะมีบ้างแหละแต่ที่แน่ๆเยอรมันนะรับผิดชอบในสมรภูมิยุโรปแน่นอนอันเนี้ยชัวร์ อิตาลีในแอฟริกาแน่นอนแล้วก็เยอรมันไปที่แอฟริกาบ้างแน่นอนชัวร์ๆแต่เยอรมันไม่น่าไปถึงเอเชียเพราะว่าแค่ยุโรปมันก็น่าจะเหนื่อยแล้วนะ แต่ในทวีปเอเชียเนี่ยญี่ปุ่นชัวร์ๆไปทุกที่เลยทั้งจีนไต้หวัน Southeast Asia อินเดียก็มี แล้วรู้ไหมว่าสาเหตุทำไมถึงต้องกลายเป็นสงครามโลกเพราะอะไรเพราะประเทศหลายๆประเทศอ่ะไม่ได้เรียกประเทศแบบดินแดนหลายดินแดนอ่ะมันเป็นของเจ้าอาณานิคมในทวีปยุโรปไงนึกออกปะอินเดียเป็นของอังกฤษพอมีสงครามโลกปุ๊บเขาก็เกณฑ์คนอินเดียไปสู้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเกณฑ์คนพม่าไปสู้ด้วยมันก็เลยกลายเป็นสงครามโลก ส่วนภูมิภาคที่แบบว่าสบายไปเลยแบบว่าไม่มีระเบิดมาลงเลยระเบิดลงน้อยมากเช่น ทวีปอเมริกา โดนแค่ฮาวาย ส่วนนิวยอร์กอะไรเงี้ยไม่ค่อยโดนเท่าไหร่น้อย ไม่น่ามีเลยล่ะแล้วก็ลาตินอเมริกาอย่างเงี้ยไม่มี ไม่ได้บุกไปถึงเพราะว่าในยุโรปมันยุ่งวุ่นวายอยู่แล้วกันในเอเชีย